สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศร่มบินสัญจร บินทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า ณ วัดบ้านบุ่งโพธิ์งาม อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ที่ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมาก โอเคฮะ ภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะอิ่มบุญแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าป่าลอยฟ้าพิจิตร
เปิดกันด้วยบรรยากาศยามเช้าณสนามบินชั่วคราวโรงเรียนวังกรดพิทยา อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร พวกเรานักบินก็ได้มารวมตัวกันที่นี่ โอเคฮะ ก่อนขึ้นบิน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนักบินผู้นำทริปกันสักหน่อย
ครับผมเราอยู่เราอยู่กับพี่แล้วครับพี่
พี่โกครับพี่โกโก
พี่โก
โกกิโลเดียวฮะโกกิโลเดียว
นะฮะ วันนี้ภารกิจเราบินไปทำอะไรครับพี่วันนี้
ตอนนี้ก็เราบินไป อ่าสร้างโบสถ์นะครับ เป็นผ้าป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์ที่วัดบ้านบุ่งโพงาม
อืมการบินนี่คือจะมีบินโปรยทานด้วยใช่ไหมครับวันนี้
ครับก็มีบินเขาเรียกว่าโปรยดอกดอกไม้ ดอกไม้บุญ
ดอกไม้
ดอกไม้บุญไปเก็บสะสมเป็นที่ระลึกว่าวันหนึ่งเราเคยมาทำเขาเก็บไปหน้ารถเขาก็จะเป็นเรื่องของเรื่องราวของพวกเราที่ทำ
อ่าฮะ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลารวมพลัง
ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าป่าลอยฟ้าพิจิตร
เส้นทางการบินก็จะออกสตาร์ทจากพื้นที่สนามก็คือโรงเรียนวังกรดพิทยา มุ่งตรงไปยังจุดหมายปลายทางนั่นก็คือวัดบ้านบุ่งโพงาม จากนั้นก็จะบินสร้างสีสันโปรยดอกไม้บุญ แล้วก็จะเดินทางกลับพื้นที่สนามครับ ระยะทางไปกลับก็ประมาณ หก กิโลเมตร ใช้เวลาในการบินเพื่อทำภารกิจในครั้งนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที เอาละฮะได้เวลา take off ซึ่งสภาพอากาศก็ต้องบอกเลยครับว่าลมแรงแบบสะใจ สนุกสนานอย่างแน่นอน เปิดด้วยผู้กล้าคนแรกฮะปรมาจารย์สวง สุดยอดนักบินจากทีมร่มบินหนองจอก วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองศูนย์สองพร้อมร่มสายซิ่งดูเด็กวาร์ปสอง จะต่อได้เจ้าทีมห้าสามสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินพิจิตร วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองห้าศูนย์สุดแรงพร้อมร่มแอร์ดีไซน์รามาเฟล็กซ์ คนนี้ฮะท็อปสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินแหกมั่วทั่วไทย วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย อีโว พร้อมร่ม ไอ ที วี วี แม็กซ์ ตามมาติดๆด้วยเท่ร้อยใบสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินหนองค้อวันนี้ใช้เครื่อง Corsair หนึ่งเจ็ดห้า พร้อมร่ม แอปโก้ เอ็น อาร์ จี ส่วนคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนโจโจ้สุดยอดนักบินทั่วไทยวันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ พร้อมร่มปีกผีเสื้อ Air Design Rama Flex คนนี้เลยห้าสีสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินหนองจอกวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองศูนย์สองพร้อมร่มเทพเจ้าแห่งสายลมดูเดคารอนสาม สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่จากทีมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมร่มเทพเจ้าสายลมดูเดคารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินสุโขทัยวันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมร่ม แอปโก้ ฟอสปอร์ต และปิดท้ายด้วยผู้นำทริปโกสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินหนองจอกวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย อีโว พร้อมร่ม Air Design Rama Flex เมื่อขึ้นมาแล้วก็บินอุ่นเครื่องกันสักเล็กน้อยจากนั้นก็จะเริ่มเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางกันเลยครับ ก็อย่างว่าละฮะช่วงนี้อากาศร้อนลมแรงก็ต้องใช้ทักษะในการบินเยอะสักหน่อย ไปฮะได้เวลาออกเดินทางซึ่งจุดหมายปลายทางก็คือวัดบ้านบงโพงามที่อยู่ถัดออกไปสามกิโลเมตรเท่านั้นเองเห็นระยะทางใกล้ๆแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรฮะเพราะว่าต้องบินสวนลมแรงและแปรปรวนก็ต้องใช้เวลามากเป็นพิเศษ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วฮะมีพี่โกผู้นำทริปรับรองเลยครับว่าบินถึงจุดหมายปลายทางปลอดภัยอย่างแน่นอน เริ่มบินเกาะกลุ่มกันแล้วฮะเราจะบินเข้าวัดกันอย่างเป็นระเบียบแต่ก็ยังว่าละฮะลมแรงเหลือเกินบินโยกเยกกันเลยทีเดียว เอาละครับและแล้วก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือวัดบ้านบุ่งโพงาม อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร สถานที่จัดงานผ้าป่าลอยฟ้าครับ เมื่อมาถึงแล้วก็บินสร้างสีสันกันเลยห้ามบินต่อร่มวนรอบพื้นที่วัดและหมู่บ้าน ให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจ แน่นอนครับว่าการได้เห็นร่มบินหรือพารามอเตอร์บินกันอย่างพร้อมเพรียงแบบนี้ก็จะดูอลังการมากๆครับ เอาละฮะได้เวลาบินโปรยดอกไม้บุญกันแล้วจะเป็นอย่างไรเชิญรับชม มาละฮะสำหรับพี่โกอาสาบินโปรยดอกไม้บุญเป็นลำแรก เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เริ่ม โปรย ก็ทำการโปรยไปเรื่อยๆฮะสำหรับตอนนี้ผู้คนในงานก็เริ่มออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน มาถึงคิวของสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่กันบ้างขอโปรยแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว โอเคฮะเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ได้เวลาบินกลับก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพารามอเตอร์จะสามารถสร้างสีสันให้กับงานผ้าป่าในครั้งนี้ได้ไม่มากก็น้อย ขากลับก็ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นครับก็เดินทางมาถึงกันแล้ว เอาละฮะได้เวลา landing ลงมาแล้วฮะสำหรับพี่สามแห่งร่มบินพิจิตร ตามมาด้วยพี่สีร่มบินหนองจอกครับผม พี่โกร่มบินหนองจอกผู้นำทริปครับ พี่สวงร่มบินหนองจอกลงมาแล้ว ตามมาด้วยพี่ท็อปร่มบินหนองค้อ พี่เท่ร่มบินหนองค้อเช่นเดียวกันตามมาติดๆเลยฮะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่จากกาฬสินธุ์ครับ และปิดท้ายด้วยพี่โจโจ้สุดยอดนักบินทั่วไทย เอาละฮะเมื่อลงมาแล้วก็ไปถามความรู้สึกของนักบินกันสักเล็กน้อย
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้บิน
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอบินได้ครับ
อือฮึวันนี้เราบินไปไหนบ้างพี่
บินไปไองานอะไรนะงานผ้าป่า
พ่อตา
วัดบ้านบุง
อ่าทำไมรองเท้าเปียกอะพี่
ให้รองเท้าเปียก ข้างบนมีน้ำ
<laughs> สงสัยบินลุยฝนมา
ข้างบนมีน้ำฝนครับรองเท้าเปียก
โอ้ โอเคมากครับ สุดยอดเลย
ขอบคุณมาก
ครับผม
เมื่อกี้ได้เสียงตอบรับมาจากพี่สาวกับกรรมการเราก็ชอบมากเพราะไม่เคยมีที่นี่ยังไม่เคยมี
ครับผมโอ้ถือว่าสุดยอดนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์จักที่พาพวกทีมงานมาสิบกว่าร่มแล้ววันนี้ครับสิบกว่าร่ม
โอเคครับ โอ้สุดยอดมาก
ครับ
นะครับถือว่าประทับใจนะพี่เนาะ
สุดยอดขอบคุณมากเลยครับอาจารย์กั๊กขอบคุณมากครับขอบคุณครับหลักการหลักการครับพี่โอ้ครับ
โอเคครับครับ ผม
สำหรับวันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จนักบินแต่ละท่านก็ต่างอิ่มบุญไปตามๆกัน พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ